นี่แหละฮะค่อยๆสร้างเรือนหอที่เป็นบ้านนะครับเป็นบ้านสวนด้วยนะฮะค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะจนหลายคนเนี่ยชื่นชอบความเป็นธรรมชาตินะครับเรือนหอของโทนี่ รากแก่นเนี่ยล่าสุดนะครับก็เลยมีการมองกันไว้นะครับว่าจะทำคอนเทนต์ทำบ้านเป็น YouTube ซะเลยนะครับซึ่งตอนนี้เป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะพร้อมกับอัปเดตตอนนี้ด้วยนะฮะกลับมาฟิตหุ่นเพื่อรับงานละครอีกครั้งหนึ่งครับ
จะเริ่มถ่ายละคร ฮะก็เป็นละครที่เรียกว่า ต้องเลื่อนมา เพราะว่าเกิดเหตุการณ์โควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ พอกลับมาถ่ายเนี่ยสภาพร่างกายเราคือแบบ คือปล่อยอะ <laughs> คือเรา ก็นึกว่าเขาจะถ่ายปีหน้า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโควิด จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ หรือว่าจะกลับมาทำงานกันได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เตรียมตัว แต่พอรู้ว่าเฮ้ยเดือนนี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรีบโทรหาจันเลยจันช่วยหน่อยเรื่องบ้าน ประมาณ 30-40%แล้วครับ ไปฝากด้วยนะครับฝากบล็อก Just Another Home Tour ในช่อง ULN Channel ด้วยนะฮะ บ้านต้นไม้ เป็นอะไรที่แก้วแบบ คือชอบมากแก้วคือใฝ่ฝันมากอยากมีบ้านต้นไม้ เราก็เลยเอาตัวบ้านต้นไม้เนี่ยเป็นหัวใจหลักของที่นั่นเลย แล้วก็ออกแบบเริ่มจากบ้านต้นไม้ แล้วก็ค่อยๆ ขยายออกไปเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับชื่นชอบการทำบ้านมานานมากแล้ว เราชอบแบบ เราชอบแต่งบ้านเรา ชอบมีไอเดียที่อยากจะ ตกแต่งยังไงชอบเฟอร์นิเจอร์แบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอย่างตอนเนี้ย เราพยายาม ทำอะไรที่มัน simplify มากขึ้น คือเรียบง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ย
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ